สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมีวิธีการทำต้มจืดกระดูกหมูใส่ฟักมาฝากกันนะครับ เป็นสูตรบ้านๆง่าย ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับโจ๊กใช้เป็นกระดูกส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนนะครับ มันจะมีเนื้อเยอะนิดนึงครับ ต้นๆของกระดูกซี่โครงที่เขาจะ สับแยกขายนะครับ ตามห้างที่เป็นแผ่นใหญ่ๆเพื่อนลองไปเลือกดูนะครับ ฟักวันนี้ใช้ไม่แก่ไม่อ่อนมากนะครับ พอดีหาได้เท่านี้จริงๆ แต่จริงๆแล้วคนใช้ฟักแก่นะครับ น้ำสะอาดนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องสามเกลอเอาไว้สำหรับหมักกระดูกซี่โครงหมูของเรานะครับ ในนี้ก็จะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ น้ำปลานะครับ น้ำตาลทราย ต้นหอม ซุปก้อนนะครับ เราไม่ได้ใช้น้ำซุป เราใช้น้ำสะอาดเลยก็จะใช้ซุปก้อนเพิ่มความเข้มข้นไปนิดนึงครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว จริงๆมีเท่านี้เลยครับ ใครจะใส่เกลือเพิ่มก็ได้ แต่โจ๊กใส่ซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาเพิ่มไปแล้ว ฉะนั้นก็จะไม่ได้ใส่เกลือนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบรสเค็มที่ชัดเจนก็สามารถใส่เกลือได้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ ก็ใส่เครื่องสามเกลอลงไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเนี่ยโจ๊กจะใส่ส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในน้ำซุปอีกส่วนหนึ่ง นี่นะครับ เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เอาไว้โรยในน้ำซุปนะครับ จากนั้นตีให้เข้ากันสักนิดนึงครับ เครื่องหมักอันนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปหมักไก่หมักเนื้อย่างหมักเนื้อทอดก็ได้นะครับ ปรับ รสชาติเค็มหวานเอาเองนะครับ แต่ความหอมนี่คือสามเกลอเลยครับ เสร็จแล้วใส่กระดูกซี่โครงหมูลงไปครับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ พอเราคลุกมาจนเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็หมักเอาไว้อย่างน้อยๆสัก 30 นาทีก็ได้ครับ แต่ถ้าเรามีเวลาเยอะๆสัก1ชั่วโมงกำลังสวยครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ โอเคครับ เราเริ่มทำกันได้เลย โจ๊กใช้น้ำสะอาด 1.3 ลิตรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตุ๋นกระดูกซี่โครงเล็กน้อยครับ หม้อวันนี้ใช้เบอร์ 20 นะครับ มันจะเล็กหน่อย ซึ่งเหมาะพอดีกับอัตราส่วนต่างๆนะครับ ระหว่างนี้ก็ตั้งน้ำรอจนเริ่มเดือดได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะครับ อันดับแรกก็ใส่ซุปก้อนลงไปก่อนเลยนะครับ อันนี้ใช้เป็นซุปก้อนกระดูกหมูนะครับ พอใส่ซุปก้อนลงไปแล้วเนี่ย หมูที่เราหมักเอาไว้นะครับ ได้เวลาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ลงไปเลย ลดไฟนิดนึง ไฟมันแรง น้ำต้องเดือดนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ปริมาณน้ำเนี่ยจะดูเยอะนิดนึงขอโทษด้วยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตุ๋นกระดูกให้เปื่อยนะครับ พอใส่ลงไปแล้วเราก็เร่งไฟนิดนึงนะครับเราจะเร่งให้มันเดือดขึ้นมาก่อน พอเดือดเนี่ยเราจะปล่อยให้เดือดพุ่งสัก 3-4 นาทีแล้วก็ทยอยช้อนฟองออกครับโอเคระหว่างนี้เรารอให้เดือดนะครับ ตอนนี้นะครับจกตั้งมาจนน้ำเดือดมาสักครู่หนึ่งแล้วนะครับสังเกตว่า หมูเนี่ยจะเริ่มสุกที่ผิวแล้วนะครับแล้วก็ มันจะมีพวกฟองแบบนี้เยอะหน่อยนะครับเสียงฟ้าผ่าต้องขออภัยด้วยพอดีที่บ้านฝนตกหนักมากเลยครับ โอเคเราก็ทยอยช้อนออกนะครับ เอาเท่าที่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะช้อนได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันพอได้แล้วเนี่ยเราก็ใส่ฟักลงไปเลยนะครับ พอใส่ฟักลงไปแล้วคราวนี้นะครับ เราจะตุ๋นให้เปื่อยตามที่เราต้องการเลยครับใครชอบฟักเปื่อยๆหรือแค่พอทานกระดูกเปื่อยแค่ไหนอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ชอบจริงๆใครชอบเปื่อยๆตุ๋นนานๆแต่ข้อพึงระวังนิดนึงคือเรายิ่งตุ๋นนานใช่ไหมครับน้ำมันยิ่งงวดฉะนั้นมันก็จะรสจัดขึ้นอาจจะเค็มมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเติมน้ำได้เล็กน้อยนะครับให้อยู่ในปริมาณที่โอเคแล้วก็ลองชิมรสชาติดูครับเดี๋ยวพอทุกอย่างเปื่อยดีเนี่ยเรามาชิมรสชาติแล้วอาจจะตบด้วยซีอิ๊วขาวสักนิดนึงเพิ่มกลิ่นหอมนะครับแล้วก็โรยต้นหอมครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้โจ๊กตั้งมาจนกระดูกโจ๊กเปื่อยตามที่ต้องการแล้วนะครับฟักก็สุกแล้วเนื่องจากฟักอย่างที่โจ๊กบอกนะครับโจ๊กใช้ฟักค่อนข้างกลางๆนะครับไม่ได้อ่อนมากไม่ได้แก่มากฉะนั้นมันก็จะสุกค่อนข้างง่ายอีกอย่างหนึ่งชิ้นมันบางด้วยนะครับนี่นะครับ กระดูกก็เปื่อยๆแบบนี้แล้วนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอีกเล็กน้อยนะครับเพิ่มความหอมนะครับเพราะว่าเราใส่ทั้งซุปก้อนแล้วก็ในหมูเนี่ยเราหมัก เครื่องปรุงต่างๆไว้แล้วมันจะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมชิมก่อนนะครับก่อนจะปรุงใดๆนะครับเสร็จแล้วก็ ใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปครับ รอจนต้นหอมสุกมีกลิ่นหอมก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเมนูนี้ครับผม นี่เลยครับ ต้มจืดกระดูกหมูใส่ฟักง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้คงไม่ได้ตักใส่ถ้วยให้ดูนะครับเพราะว่ามันก็จะประมาณนี้เลยง่ายๆอัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ต่างๆเดี๋ยวดูได้ในตะกร้านะครับถ้าใครสนใจอยากซื้ออะไรสามารถแวะไปดูได้ตอนนี้มันมีระบบตะกร้าของ YouTube นะครับสะดวกมากๆซื้อผ่าน Shopee โอเคครับผมวันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าสวัสดีครับ